สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังเข้ามาติดตามในช่อง Channel บน YouTube ของผมอยู่นะครับ อาจจะหายไปนานมากนะครับ เดี๋ยวขอกลับมาด้วย คลิปใหม่คลิปนี้แล้วกันนะครับ อันนี้อาจจะแตกต่างจากคลิปก่อนหน้านี้หน่อยนะครับ ที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะโพสแต่พวก รถมินิ 4 wheel ของ Tamiya หรือว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับ ที่เป็นแบบรถรางวิ่งบนรางใส่ถ่านวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมยังมีรถอีกประเภทหนึ่งที่ผมก็เล่นอยู่ นะครับ ทุกวันนี้ก็ จะมีส่วนของรถบังคับนะครับ ที่เป็นลักษณะที่เป็นรถบังคับที่ใช้ไฟฟ้า รถบังคับที่ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนนะครับ วันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาแกะกล่องดูรถ บังคับนะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับของทาง Tamiya นะครับ สำหรับไอ้เจ้ารถคันนี้นะครับ ที่มาที่ไปก็คือน้องชายของผมเนี่ยนะครับ เขาไปซื้อมานะครับ จาก น่าจะเป็นแบบงานลดราคาหรือมีอีเวนต์สักที่นะครับในห้างนะครับ แล้วเขาก็เลย อยากได้รถบังคับอยู่พอดีเป็นรถหัวลากนะครับ ตาม นี้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาซื้อมาปีกว่าแล้ว แต่เขายังไม่มีเวลาประกอบ เขาก็เลยส่งมาให้ผมนะครับ ช่วยประกอบให้หน่อย ก็เลยไหนๆก็ได้ของมาแล้วก็อยากจะถ่ายคลิปก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังติดตาม ช่องผมอยู่นะครับ ได้ดูนะครับ เรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับ โดยสเปคนะครับ เบื้องต้นเนี่ย อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของรถของ Tamiya สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือจะใช้โครงแชสซีที่เป็นนี่นะครับ เลขรหัส tt-01 type-E นะครับ ก็เท่าที่ผมจำได้เนี่ย ถ้าเป็นพวก โครงหรือแชสซีรถทางเรียบนะครับ มันก็จะมี tt-01 tt-02 ใช่ไหมครับ ที่เป็นของทาง Tamiya เนาะ พวกแบบ รถที่เป็น ระดับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่แบบ ready to run เนาะ ที่แบบว่าประกอบมาเสร็จให้เราสามารถเล่นได้เลย อันเนี้ยเราต้องมาประกอบเองนะครับ โดย เท่าที่ผมดูนะครับในแพ็กเกจของมันนะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวรถเนาะ ถ้า ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นว่า มันก็จะมีแค่ตัวแชสซีนะครับ แล้วก็น่าจะมีล้อยางให้แหละ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะครับ เป็น4ล้อ นะครับ ระบบส่งกำลังเนี่ยจากมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ถ้าดูจากรูปมันน่าจะวางอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าดู ตามนิ้วที่ผมชี้นะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ แล้วก็เวลาที่มันส่งกำลังเนี่ย ก็คือว่ามันจะมอเตอร์มันจะหมุนเฟืองที่เฟืองท้ายตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านหลังระบบขับเคลื่อน นะครับ ด้านหลัง แล้วก็จะมีตัว shaft นะครับ ตัวนี้ shaft driven นะครับ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะครับ shaft driven ในภาพนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นแกนเนาะ นะครับ โยงมาที่ ตัวชุดนะครับ ด้านหน้าตัวขับเคลื่อนด้านหน้านะครับ ก็จะไม่ได้ใช้ระบบเป็นสายพานนะครับ อันเนี้ยข้อดีข้อเสียระหว่างตัวที่เป็น shape drive แบบเป็นเหมือนเป็นแกน เหล็กเนี่ยผมไม่รู้จะเรียกภาษาไทยว่ายังไงดี ถ้าเปรียบเทียบกับสายพานเนี่ย เท่าที่ผมทราบเนาะหลายๆคนเขาก็จะบอกว่าสายพานเนี่ย มันจะวิ่งเนียนกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น shape drive แบบเนี้ยนะครับ มันก็จะมีแบบ ความแข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสายพานมันก็จะมีโอกาสหย่อนมีโอกาสขาดได้นะถ้าเราเล่นไปนานๆแต่ถ้าเป็น shape drive แบบเนี้ยมันก็จะมีอาจจะมีเรื่องของความแข็งแรงทนทาน แล้วก็อะไหล่น่าจะถูกกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันอาจจะมีเรื่องของเสียง แล้วก็เวลาวิ่งอ่ะมันจะ ไม่ค่อยเนียนนะครับ เท่ากับพวกสายพานระบบสายพานนะครับ ก็เดี๋ยวดูโดยเบื้องต้นก่อนแล้วกันก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านข้างกล่องนะครับ มันก็จะมี บอกนะครับว่า โดยในกล่องเนี้ยมันจะมีแค่ตัวรถนะครับ มีแชสซีมีตัวรถมี body มาให้ แต่สิ่งที่เราจะต้องไปหามาเพิ่มนะครับ ก็จะมี ในรูปนะครับเขาก็จะบอกว่ามีรีโมทนะครับ2 channel ของทาง Tamiya มี servo ที่ต้องซื้อเพิ่ม มีตัว receiver มีตัวภาคจ่ายไฟนะครับ ECS นะครับ ตัวนี้ มีแบตเตอรี่ มีที่ชาร์จ แบตเตอรี่ใส่รีโมทนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เท่าที่น้องผมนะครับ ไปซื้อมาเนี่ย ดูซิ มีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นนิกเกิลแคดเมียมนะครับ 7.2 โวลต์นะครับ กี่มิลลิแอมเอ่ย นี่ผมไม่ทราบราคาเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ถามทางน้องมา แล้วก็จะมี servo นะครับ แต่ยังไม่เห็น ECS อาจจะอยู่ในกล่อง แล้วก็มีพวก tool ต่างๆของทาง Tamiya นะครับ อันนี้โดน คนขายเขาป้ายยามานะครับ ก็เลยซื้อมา แล้วก็มีสี อันนี้สีดำนะครับ แล้วก็อันนี้สีม่วง นะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพ่นยังไง เดี๋ยวถามเขาอีกที เพราะว่าถ้าดูในรูปเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับว่าถ้าตามแบบเนี่ยตัวรถมันก็จะเป็นสีดำเนาะ แล้วก็ด้านข้างบริเวณที่เป็นพวกกันชนก็จะเป็นสีแดงนะครับ แต่น้องผม มีสีดำกับสีม่วงมาให้นะครับ ก็โอเค ทีนี้เราลองมาแกะกล่องกันเลยนะครับ อ๋อ นิดนึงครับ เหมือนกับว่า ตัว Tamiya ตัวนี้ครับ รถบังคับรุ่นนี้ก็มีมอเตอร์นะครับ แถมมาให้นะครับ Torque Tune นะครับ ตัวนี้สเปคนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า โอเค แกะกล่องมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ลืมบอกไปก็คือว่าถ้าดูตามหน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสเกลนะครับของมันก็คือ ไฟส่องนิดนึงนะครับ1:14นะครับ ตัวนี้รถหัวลากนะครับ เปิดมาเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือ ตัว body นะครับ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่เป็นช่วง ตัวที่คุมแชสซีเนาะเป็น นี่นะก็น่าจะเป็นด้านหน้านะครับบริเวณกันชนหน้านะครับ อันนี้ช่วงหลังนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะทำมาเหมือนแบบโชว์เป็นลักษณะของเครื่องยนต์นะครับ ปั๊มมานะครับ อันนี้ก็คือตัว body นะครับ อันนี้ต้องมาทำสีเองนะครับ body ค่อนข้างดูดีเลยแข็งแรง นะครับ ดีกว่างานจีนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงนะครับ ส่วนประกอบของมัน1ถุง ดูแล้วอันนี้น่าจะเป็นใน ช่วงของน่าจะเป็นชุดกันชนหน้านะครับ แล้วก็จะมีชุดพวก ซีลพวกโช้คต่างๆนะครับ ในถุงนี้มีเสานะครับ อันนี้เท่าที่สังเกต1ถุงไปละ ในนี้มีอะไร นี่เราเจอแล้ว ECS นะครับ ECS ตัวนี้น่าจะ รองรับแค่มอเตอร์แบบบัสธรรมดาเนาะ มอเตอร์ ที่เขาเรียกว่ามอเตอร์แปลงถ่านนะครับ แล้วก็แบตเนี่ยก็จะใช้แบตพวกนิกเกิลนะครับ จะใช้พวกแบต LiPo แรงๆไม่ได้ เดี๋ยว ตัว ECS หรือตัวจ่ายไฟตัวนี้มันไหม้นะครับ เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งของ ECS เนี่ยก็คือตัว Speed Control นะครับ ก็เอาไว้เหมือนกับว่า ควบคุมเรื่องภาคจ่ายไฟนะครับ ให้รถเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ เป็นตัวที่เชื่อมต่อกับ มอเตอร์ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับ มีอะไรอีกเราเจอ body อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถอดหยิบอันนี้ออกมาก่อน อันนี้ก็จะมีชุดอะไรบ้างล่ะมอเตอร์ เราเจอมอเตอร์แล้ว แล้วก็จะมีพวก บล็อกขันน็อต มีจระบีนะครับ พวกเฟืองต่างๆ พวก bush นะครับ ชุด servo แขนจับ servo นะครับ เท่าที่เห็นเนาะ ในชุดนี้พวกเฟืองน็อตต่างๆ bush ที่เขาให้มาก็จะเป็น bush เหล็ก bush พลาสติกเนาะ ไม่ได้ใช้แบบ เป็นลูกปืนนะครับ ถ้าอยากจะอัปเกรดเนี่ย ก็ต้องใช้แบบเปลี่ยนบูชพวกนี้เป็นพวกลูกปืนแหละนะครับ โอเค ครับ มาดูกันครับ อันนี้ ก็จะเป็นนะครับ body นะครับ หัวลากนะครับ ที่เห็นตามหน้ากล่องเลยนะครับ โอ้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ดูแล้วเนี่ย เราน่าจะต้องตัดออกมานะครับ คือด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นเหมือน ชุดของกันชนหน้านะครับ อันนี้เราต้องตัดออกมาให้เป็นชิ้นนะครับ แล้วก็น่าจะต้องเอามาแปะกับ ตัว body ส่วนก่อนหน้าเนี่ยนะครับประกอบกันนะครับ เพราะว่าถ้าดูตามรูปแล้วเนี่ยพวกรถหัวลากที่เป็นรถแข่งช่วงด้านหลังเขาจะไม่ได้แบบมีพวก ตู้หรือส่วนประกอบอะไรนะครับมันจะแบบเป็นแบบเหมือนเปิดโล่งๆเลยนะครับเป็นรถแข่งมันก็จะมีแค่ ในส่วนของห้องโดยสารแค่นี้นะครับอันนี้ก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นแบบ เนี่ยครับเราต้องตัดชุดเนี่ยออกไปแล้วก็ประกอบ ให้มันเป็นกันชนหน้านะครับ ปึ๊บขออนุญาตวางก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ดูด้วยตาก็จะเป็นชุดบังคับเลี้ยวนะครับชุดนี้ ก็มีส่วนของตัวปิด พวก เฟืองท้ายนะครับชุดเฟืองท้ายนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นพวกชุดปิดแบตแล้วก็พวก ตัวที่ยึดแชสซีตรงกลางนะครับ มี spacer สำหรับ ยึดมอเตอร์นะครับชุดนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ชุดล้อยางนะครับ ต้องบอกว่าแชสซีตัว tt-01 เนี่ยนอกจากที่เราจะเห็นบนพวก อย่างที่บอกเนาะรถทามิยาถ้าเป็นแบบตัวเริ่มต้นเนี่ย แชสซี tt-01 เราก็จะเจอกับรถที่เป็นแบบพวกรถทางเรียบ รถเก๋งอะไรพวกเนี้ยครับของที่เป็นชุดรถบังคับของทามิยาเราก็จะเห็นพวกตระกูล tt-01 tt-02 นะครับ ใหญ่ตัวเนี้ยเขาก็แค่เปลี่ยน body นะครับจากรถเก๋ง ธรรมดาก็มาเป็นรถหัวลากนะครับแค่นั้นเองที่มันแตกต่างกันจาก ตัวที่เป็นแบบรถบังคับที่มันหน้าตาเป็นรถเก๋งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดกันชนหน้านะครับตัวมีโลโก้ Mercedes-Benz นะครับ อันนี้ฟองน้ำกันชนนะครับไว้ใส่ด้านหน้าไว้ซับแรงกระแทกเวลาแบบเล่นๆอยู่แล้วแบบพลาดนะครับไปชนกำแพงอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ช่วย ป้องกันแชสซีเสียหายได้นะครับแต่ ไม่ได้ช่วยป้องกันตัว body นะครับเพราะ body เนี่ยมันจะอยู่ ด้านนอกที่คุมตัวกันชนฟองน้ำตรงนี้อีกทีนึงถ้าชนก็เรียบร้อยครับ body ฉีกนะครับ อันนี้ก็ล้อนะครับก็จะชุบ โครเมียมมาแต่ว่าไม่เงานะครับจะออกด้านๆหน่อย ชุบมาไม่หมดนะครับก็จะเห็นว่าเป็นร่องให้ใส่ขอบยางตรงนี้จะไม่ได้ชุบไม่ได้พ่นมาเนาะ อันนี้อาจจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเขาชุบแล้วเขาปัดหรือว่าเขาแค่พ่นเฉยๆนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ครับตัวแชสซีตัวหลักเลยนะครับ มีอะไรมาให้เอ่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว เพลาล้อต่างๆนะครับ เพลาล้อดูเหมือนจะเป็น ตัวน็อตยึดเนี่ยเป็นโลหะนะครับตัวน็อตยึดเป็นโลหะ แต่ว่าไอ้ตรงเพลาตรงนี้เป็นพลาสติกแฮะ ถ้าเราไปอัปเกรดพวก มอเตอร์นะ ถ้าสมมติว่าเราจะทำให้มันเป็นรถซิ่งนะ ไปอัปเกรดพวก speed control อัปเกรดมอเตอร์ อัปเกรดแบตเตอรี่จากนิกเกิลเป็น LiPo เนี่ย รับรองครับ ตัวนี้เอาไม่อยู่แตกแน่นอนนะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเป็นสเปคเดิมโรงงานเนี่ย ใช้แบตเดิม ECS เดิม มอเตอร์เดิม ก็ใช้ได้ครับ เล่นได้ เล่นได้สนุกสนุกขำๆครับ แต่ถ้าอยากแรงต้องอัปเกรดครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ แตกแน่นอนพลาสติก รับแรงบิดแรง torque ไม่ไหว นี่ก็เป็น body เป็นแชสซีครับ ก็แชร์กันใช้ในรถหลายๆรุ่นเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับแชสซีที่เขาใช้เนี่ยเป็น ตัวแชสซี tt-01 นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นคู่มือ tt-01 type-e นะครับ นี่เป็นอะไรเอ่ย นี่ก็เป็นคู่มือนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาให้ดูเนาะ ถ้าประกอบเสร็จแล้วก็ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แชสซี แบบใช้เพลากลางที่เป็นโลหะในการ ขับเคลื่อนนะครับ นี่ก็สติ๊กเกอร์นะครับ มีสติ๊กเกอร์มาให้ อันนี้ก็จะคงจะเป็น บัตร ข้อมูล information ต่างๆของทางบริษัท นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คงจะบอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องซื้อเพิ่ม มีอะไรบ้าง รีโมทคอนโทรลของ Tamiya นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาเวลานะครับ ไปประกอบมันนะครับ แล้วถ้าประกอบเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ เอามาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน